ผมได้สืบทอดมรดกร้อยพันล้านตอนที่ 4688 ในขณะนี้ถึงแม้ว่าตำรวจอเมริกันผิวขาวทั้งสองจะไม่เข้าใจภาษาจีนแต่เขาก็ยังพอเข้าใจภาษาอังกฤษที่ผสมในภาษาจีนของหมาหลาน เธอไม่คาดคิดมาก่อนว่าหมาหลานจะพูดว่าเธอเป็นแม่ของเธอดังนั้นตะโกนเสียงดังด้วยความโกรธใน ทันทีและรีบคุกเข่าลงอย่างจงใจเพื่อกดทับลงไปที่หมาหลานอย่างแรง ตอนนี้หมาหลานรู้สึกเพียงความเจ็บปวดอย่างรุนแรงในร่างกายของเธอ เธอหายใจแทบไม่ได้เพราะแรงกดดัน จากนั้นเธอก็ได้ยินเสียงปังความเจ็บปวดรุนแรงขึ้นตำรวจก็หักซี่โครง ในเวลานี้หมาหลานหลั่งเหงื่อเย็นเยียบด้วยความเจ็บปวดร้องไห้และตะโกนว่าซี่โครงฉันหักซี่โครงหักช่วยด้วยฉันเจ็บจะตายอยู่แล้ว ขณะที่เธอพูดอย่างนั้นเธอมองไปที่ตำรวจหญิงและโพล่งออกมาเร็วเข้าหยุดเขาไม่อย่างนั้นฉันจะถูกเขาทับจนตายคุณปฏิบัติต่อผู้โดยสารชั้นหนึ่งอย่างนั้นหรือ ตำรวจหญิงพูดด้วยน้ำเสียงเย็นชาว่านี่เป็นครั้งแรกที่ฉันได้พบกับพ่อค้ายาเสพติดเช่นคุณ คุณคิดว่าการซื้อตั๋วชั้นหนึ่งหมายความว่าคุณมีภูมิคุ้มกันทางศาลหรือไม่ หมาหลานตะลึงและถามเธอว่าอะไรนะคนค้ายาอะไร ตำรวจหญิงเยาะเย้ยยังคงทำตัวโง่ที่นี่เจ้าหน้าที่ศุลกากรของเราพบของเถื่อนสังเคราะห์ใหม่มากกว่า 180 ออนซ์ซึ่งเทียบเท่ากับมากกว่า 5,000 กรัมในกระเป๋าเดินทางที่เช็คอินของคุณ คุณรู้หรือไม่ว่าการรู้เกี่ยวกับสินค้าเถื่อนระดับไฮเอนด์เหล่านี้คือพอจะเข้าคุกที่อเมริกาได้ไหมคะ อะไรนะหมาหลานตกใจครู่หนึ่งและโพล่งออกมานี่เป็นไปได้ยังไงฉันเป็นพลเมืองที่ปฏิบัติตามกฎหมาย จะมีสิ่งของเถื่อนในกระเป๋าเดินทางของฉันได้อย่างไรฉันมีมาตลอดไม่เคยเห็นของแบบนั้นเลยไม่รู้ด้วยซ้ำว่าหน้าตาเป็นยังไง หลังจากพูดเธอก็นึกถึงซองฉิวอัวและสมองของเธอก็ระเบิดขึ้นคราวนี้ในที่สุดเธอก็ตื่นจากความฝันอันยิ่งใหญ่และตระหนักได้ชัดเจนว่าเธอตกหลุมพรางแบบไหน ดังนั้นเธอจึงทรุดตัวลงและโพล่งออกมาฉันถูกทำร้ายฉันถูกใส่ร้ายและใช้แล้วไอ้สารเลวที่ชื่อซองฉิวอัวที่โกหกฉันคุณต้องตรวจสอบให้ถึงที่สุดให้ความบริสุทธิ์ของฉันแก่ฉัน ในช่วงเวลานี้เองที่หมาหลานตระหนักได้ว่าเขาตกเป็นกลอุบายที่น่าตกใจเพียงใด เธอรู้ว่ากระเป๋าเดินทางของเธอถูกบรรจุด้วยตัวเองและเธอรู้ดีว่ามีอะไรอยู่ในนั้นและเธอไม่ได้เปิดมันในระหว่างกระบวนการทั้งหมดดังนั้นจึงไม่มีของเถื่อนอย่างแน่นอน เนื่องจากตำรวจบอกว่าพบของเถื่อนในกระเป๋าเดินทาง2ใบที่เขาเช็คอินต้องเป็นกระเป๋าเดินทางที่ซองฉิวอัวขอให้เขาช่วยนำกลับไปที่เกาะฮ่องกง เมื่อคิดถึงเรื่องนี้มาหลานก็ตระหนักว่าซองชิวอัวไม่ใช่ผู้ประกอบการหญิงที่ประสบความสำเร็จเลย และเธอก็ไม่ใช่ญาติห่างๆของราชาเครื่องดื่มด้วยเธอเป็นคนโกหกโดยสมบูรณ์ เธอทำงานอย่างหนักเพื่อหลอกตัวเองและช่วยเธอนำของเถื่อนออกจากประเทศ ยิ่งกว่านั้นตำรวจบอกแล้วว่าพบของเถื่อนในกระเป๋าเดินทางใบนั้นมากกว่า 5,000 กรัมไม่ต้องสงสัยเลยว่าหากเป็นในประเทศจีนก็คงจะเพียงพอสำหรับโทษประหารชีวิต เธอเสียใจและตกใจอย่างยิ่งร้องไห้กับเจ้าหน้าที่ตำรวจหญิงว่า สหายตำรวจอเมริกัน ฉันถูกหลอกจริงๆผู้หญิงคนหนึ่งชื่อซองฉิวอัวที่ขอให้ฉันถือกระเป๋าเดินทางเอาไปที่เกาะฮ่องกงฉันมีอย่างแน่นอนไม่รู้ว่าอะไรอยู่ในกระเป๋าใบนี้ฉันไร้เดียงสาคุณเรียกตัวฉันเองได้แน่นอน ตำรวจหญิงเยาะเย้ยและพูดว่าอีกฝ่ายสัญญากับคุณมากแค่ไหนและคุณกล้าดียังไงที่จะช่วยคนอื่นขนสัมภาระข้ามพรมแดน ตอนที่ 4689 มาหลานรีบพูดว่าฉันไม่อยากได้สักเพนนีแค่ช่วยเพื่อนเมื่อเขาพูดเช่นนี้มาหลานก็มีความผิดจริงๆเธอรู้ดีอยู่ในใจว่าเหตุผลที่เธอตกลงที่จะให้ซองชิวอัวช่วยขนสัมภาระนั้นเป็นเพราะซองชิวอัวบอกว่าเธอจะส่งเล็กซัส LM 300ให้เธอเมื่อเธอกลับมาและเธอก็จะพาเธอขึ้นเครื่องฮง 2-3 วันเกาะกง อย่างไรก็ตามหม่าหลานรู้สึกว่าสิ่งเหล่านี้เป็นคำสัญญาด้วยวาจาอยู่แล้วและเขาไม่ได้รับเงินจากผู้หญิงคนนั้นดังนั้นจึงเป็นไปไม่ได้ที่ตำรวจจะหาหลักฐานได้ เจ้าหน้าที่ตำรวจหญิงเหลือบมองมาลานด้วยความสงสารเล็กน้อยจากนั้นร่วมกับเพื่อนร่วมงานก็พามาหลานไปที่สถานีตำรวจข้างอาคารผู้โดยสารของสนามบิน เพราะหม่าลานเต็มใจจะหักซี่โครงเธอก็ร้องไห้สะอึกสะอื้นหวังจะรักษาตัวก่อนแต่ตำรวจหญิงกลับบอกว่าแค่ซี่โครงหักไม่ต้องไปโรงพยาบาลหมอสุขภาพของเราสักพักจะมาหาคุณแก้ไขง่ายๆแล้วกินยาแก้อักเสบในช่องปากหม่าหลานร้องไห้และพูดว่าคุณขาดมนุษยธรรมเกินไปใช่ไหมฉันจะฟ้องคุณไม่นะฉันจะฟ้องคุณฉันจะฟ้องคุณและคุณชนะอย่าจ่าย10 หรือ 20 ล้านเหรียญให้ฉันฉันยังไม่เสร็จกับคุณ มาหลันจำสิ่งหนึ่งได้และพูดเสียงดังว่าเมื่อ 2-3 ปีก่อนชาวเวียดนามอเมริกันคนหนึ่งถูกบังคับขับออกจากเครื่องบินของคุณและอินเทอร์เน็ตบอกว่าในที่สุดเขาก็สูญเสีย140 ล้านเหรียญสหรัฐ เจ้าหน้าที่ตำรวจหญิงกล่าวเบาๆว่าอย่างแรกเลยเหตุการณ์ที่คุณกล่าวถึงเป็นข้อพิพาทระหว่างสายการบินกับผู้โดยสารและสิ่งที่คุณกำลังประสบอยู่ตอนนี้คือคดีอาญาที่ตำรวจอเมริกันจับกุมผู้ค้ายาข้ามชาติ เนื่องจากคุณเป็นจับกุมและมีเจตนาขัดขืนเจ้าพนักงานบังคับคดีมีสิทธิใช้กำลังจับกุมท่านได้ ประการที่สองกระบวนการทั้งหมดของการบังคับใช้กฎหมายของเรานั้นถ่ายทำด้วยกล้องติดตัวหากคุณมีข้อโต้แย้งใดๆต่อการบังคับใช้กฎหมายของเราคุณสามารถขอให้ทนายความของคุณตั้งคำถามได้ ฉันเชื่อว่าทนายความของคุณจะให้คำตอบคุณในเวลานั้น เมื่อเห็นว่าซี่โครงของเธอหักมาหลานก็ทำให้ตำรวจหญิงตกใจไม่ได้และตระหนักว่าเรื่องนี้ต้องร้ายแรงมาก น้ำเสียงของเธออ่อนลงทันทีและเธอก็สำลักและถามว่าสหายตำรวจฉันไร้เดียงสาจริงๆคุณจะพิสูจน์ความบริสุทธิ์ของฉันได้อย่างไร อีกฝ่ายพูดอย่างเฉยเมยเรื่องนี้ถ้าเจ้าต้องการพิสูจน์ความบริสุทธิ์ของตนทางเดียวคือจับกุมอีกฝ่ายและอีกฝ่ายต้องยอมรับว่าไม่รู้เพื่อพิสูจน์ความบริสุทธิ์ของตนมิเช่นนั้นไม่มีทางพิสูจน์ความบริสุทธิ์ของคุณได้เลย ความจริงแล้วสิ่งต้องห้ามเหล่านี้ถูกพบในกระเป๋าเดินทางของคุณหากคุณไม่สามารถพิสูจน์ความไม่รู้ของคุณได้คุณก็จะคลายความสงสัยไม่ได้ มาลานตื่นตระหนกและพูดอย่างรวดเร็วฉันมีบันทึกการสนทนากับเธอเธอเล่นกับฉันตลอดเวลาบันทึกแชทสามารถพิสูจน์ความบริสุทธิ์ของฉันได้ ตำรวจหญิงส่ายหัวถ้าคุณสามารถพิสูจน์ความบริสุทธิ์ของคุณเพียงฝ่ายเดียวโดยดูจากบันทึกการแชทนี่ก็ง่ายเกินไปในอนาคตผู้ค้ายาทั้งหมดจะจัดทำบันทึกการสนทนาแล้วจึงโบยบินไปขึ้นเครื่องบินถ้าคุณสำเร็จคุณจะทำเงินได้มากมาย หากคุณล้มเหลวคุณจะลบบันทึกการสนทนาของคุณและอ้างว่าคุณบริสุทธิ์ดังนั้นคุณจึงไม่ต้องเสี่ยงใดๆคุณคิดว่ามีช่องโหว่มากมายในกฎหมายหรือไม่ให้คุณเจาะ เมื่อหมาหลานได้ยินสิ่งนี้เธอก็พูดอย่างกระตือรือร้นทันทีว่าแล้วทำไมคุณถึงยังยืนอยู่ตรงนี้ล่ะใช้เวลาในการจับซองฉิวอัวตัวนั้นซะ เธอเพิ่งออกจากสนามบินได้ไม่นานและเธอก็วิ่งหนีไปพักหนึ่งดอนอย่าทิ้งนิวยอร์กตราบใดที่ฉันจับเธอและสอบสวนเธออย่างเคร่งครัดฉันจะสามารถพิสูจน์ความบริสุทธิ์ของฉันได้ เจ้าหน้าที่ตำรวจหญิงกล่าวอย่างเย็นชาว่าเราไม่ต้องการให้คุณสั่งการว่าตำรวจจัดการกับคดีอย่างไรตอนนี้เราต้องแจ้งความให้ครบถ้วนสำหรับคุณหากคุณมีทนายเราสามารถช่วยคุณแจ้งทนายความได้ถ้าคุณ ไม่มีเราจะให้คุณกำหนดหนึ่งคุณเลือกหมาลานโพล่งออกมาฉันต้องการโทรหาครอบครัวของฉันฉันต้องการเรียกลูกสาวและลูกเขยของ ตอนที่ 4690 เมื่อตำรวจเห็นว่าหมาหลานต้องการติดต่อครอบครัวของเธอตำรวจหญิงก็พยักหน้าแล้วตอบตกลง คุณมีสิทธิ์ติดต่อครอบครัวของคุณและขอให้ครอบครัวของคุณหาทนายความคดีอาญามาให้คุณหลังจากพูดจบเธอก็หยิบโทรศัพท์มือถือออกมายื่นให้หมาหลานแล้วพูดว่าจำไว้ว่าคุณสามารถโทรหาครอบครัวหรือทนายของคุณแต่ถ้าคุณโทรหาเพื่อนร่วมงานเพื่อปกป้องมันจะทำให้คุณมีความผิดมากขึ้นหมาหลานร้องไห้และพูดว่าคุณไม่เข้าใจคำพูดของฉันเหรอฉันบอกคุณไปแล้วว่าฉันถูกคนอื่นใส่ร้าย ฉันจะหาผู้สมรู้ร่วมได้ที่ไหนเจ้าหน้าที่ตำรวจหญิงพูดอย่างแผ่วเบาว่าไม่ว่าคุณจะถูกทำร้ายหรือไม่และถูกทำร้ายหรือไม่ไม่ใช่คุณเท่านั้นที่เป็นคนสุดท้ายและไม่ใช่ฉันที่เป็นคนสุดท้ายเมื่อการพิจารณาคดีเริ่มขึ้น ทุกอย่างจะเป็นไปตามนั้นให้อยู่ภายใต้คำพิพากษาของผู้พิพากษา หมาหลานเหลือบมองตำรวจหญิงอย่างโกรธจัดจากนั้นจึงหยิบโทรศัพท์ขึ้นมาทันทีและโทรหาเซียวชูหรานเซียวจูรันได้รับโทรศัพท์และประโยคแรกหลังจากการโทรคือถามมาแลนแม่คุณขึ้นเครื่องบินแล้วหรือยัง ทันทีที่หมาหลานได้ยินเสียงลูกสาวของเธอความคับข้องใจและความกลัวในใจของเธอก็ปะทุขึ้นทันทีและเธอก็ร้องออกมาดังๆ จูรานลูกสาวที่ดีของฉันเธอต้องช่วยแม่ฉันให้ได้ตายในอเมริกาถ้าคุณไม่ช่วยแม่ของคุณ เซียวฉูหรานเริ่มประหม่าและรีบถามทันทีว่าแม่เป็นอะไรกับลูก หมาหลานร้องไห้และพูดว่าเป็นเพื่อนที่พี่เฉินแนะนำให้ฉันรู้จักเธอขอให้ฉันนำกระเป๋าเดินทางของเธอไปเกาะฮ่องกงก่อนที่ฉันจะขึ้นเครื่องบินตำรวจจับกุมฉันและบอกว่าเจอของในกระเป๋าของเถื่อนเยอะมากว่ากันว่าเกิน 5,000 กรัมตอนนี้โดนจับไปทุบกระดูกซี่โครงผมไปข้างหนึ่งเดี๋ยวผมรีบไปแจ้งทนายฉันจะทำอะไรได้บ้าง ขณะที่เธอพูดอย่างนั้นเธอร้องไห้อย่างช่วยไม่ได้ชูรันบอกเย่เฉินอย่างรวดเร็วและขอให้เย่เฉินหาทนายความที่ดีและน่าเชื่อถือให้แม่ของเขาอย่างรวดเร็วและเธอไม่สามารถปล่อยให้เธอติดคุกในสหรัฐอเมริกาได้ อะไรนะเซียวฉูหรานรู้สึกมึนงงและจู่ๆก็หมดหนทางมองไปที่เย่เฉินอย่างรวดเร็วและพูดอย่างน่ากลัวว่าสามีแม่เธอเธอถูกตำรวจจับ ตำรวจพูดพวกเขาพบของเถื่อนมากมายในกระเป๋าเดินทางของเธอและซี่โครงหักด้วยอะไรกันเนี่ย ในความเป็นจริงเย่เชนเคยได้ยินสิ่งที่มาแลนพูดทางโทรศัพท์แล้ว ในตอนนี้เขาจำได้ทันทีว่าก่อนหน้านี้เขารู้สึกว่ามีบางอย่างไม่ถูกต้องกับครอบครัวของซิสเตอร์เฉิน ตอนนี้ดูเหมือนว่าครอบครัวของเธอเป็นเพียงนักแสดงที่ให้ความร่วมมือกับการแสดงของเธอ ตัวละครของคนที่ประสบความสำเร็จและชาวจีนพ้นทะเลที่กระตือรือร้นนั้นไม่มีอะไรมากไปกว่าตัวละครที่สร้างขึ้นเพื่อหลอกลวงเพื่อนร่วมชาติ เหตุผลพื้นฐานที่ซิสเตอร์เฉินมีความกระตือรือร้นเกี่ยวกับหมาหลานอยู่เสมอคือเธอต้องการใช้เธอเพื่อขนส่งของเถื่อนไปยังเกาะฮ่องกง เซี่ยวจูรันตื่นตระหนกในเวลานี้เธอกลั้นน้ำตาไว้ไม่อยู่และถามเย่เชนว่าสามีฉันควรทำอย่างไรตอนนี้ตำรวจบอกว่าพวกเขาควรขอให้แม่จ้างทนายหรือพวกเขามอบหมาย เย่เฉินนบยักหน้าและกล่าวว่าบอกแม่ว่าอย่าพูดไร้สาระในขณะที่อยู่ข้างในฉันจะขอความช่วยเหลือจากลูกความของฉันในสหรัฐอเมริกาและจัดการให้ทนายความที่มีประสบการณ์ไปที่นั่น เซียวฉูหรานรีบถามสามีลูกค้าของคุณในนิวยอร์กเชี่ยวชาญด้านนี้หรือเปล่าเขามีทรัพยากรในด้านนี้ไหม เย่เฉินพูดอย่างจริงจังไม่ต้องกังวลเธอยังคงมีอำนาจอยู่บ้างในนิวยอร์กการจัดเตรียมทนายความที่ดีไม่น่าจะมีปัญหามันต้องแข็งแกร่งกว่าทนายความสาธารณะที่ตำรวจจัดให้ เซียวฉูหรานพูดอย่างเร่งรีบจากนั้นคุณก็รีบโทรหาลูกค้าของคุณและขอความช่วยเหลือจากเธอแม่บอกว่าตำรวจบอกเธอว่าถ้าเรื่องนี้ไม่สามารถขจัดความสงสัยได้ฉันเกรงว่าเธอจะถูกตัดสินจำคุกตลอดชีวิต เย่เฉินพูดอย่างใจเย็นมากเรื่องแบบนี้ไม่ต้องรีบหรอกคุณแค่ต้องจำไว้อย่างหนึ่งมันเป็นไปไม่ได้แน่นอนสำหรับแม่ตัวเองโดยรู้ว่ามันเป็นของเถื่อนและถือมันโดยเจตนาตราบใดที่คุณสามารถพิสูจน์สิ่งนี้ได้พิสูจน์ได้ว่าเธอบริสุทธิ์ ดังนั้นจะไม่มีผลร้ายตามมาหมาหลานที่ปลายสายได้ยินคำพูดของเย่เฉินและร้องไห้และพูดว่าลูกเขยที่ดีเลือกก็ดีอย่างที่คุณพูดแต่ที่สำคัญคือถ้าคุณจับใครไม่ได้เจ้าจะตายโดยไม่มีหลักฐาน ตอนที่ 4691 เย่เฉินกล่าวว่าท่านแม่ท่านไม่ต้องกังวลไม่ต้องกลัวเรื่องนี้จะได้รับการแก้ไขอย่างน่าพอใจอย่างแน่นอนแต่มันอาจจะยุ่งยากเล็กน้อยและท่านจะต้องได้รับผิดในช่วงเวลานี้ หมาลานร้องไห้ถามว่าช่วยหนูด้วยลูกเขยที่ดีแม่กลัวมากถ้าเกิดเหตุการณ์แบบนี้แม่จะถูกขังตลอดชีวิตแม่เป็นคนที่อยู่ในสถานกักกันและที่นั่นมีนักโทษอยู่ในนั้นมากเกินไปน่ากลัว เย่เฉินพูดอย่างจริงจังไม่ต้องกังวลแม่ฉันสัญญาว่าคุณจะไม่ถูกตัดสินจำคุกตลอดชีวิตเรื่องนี้จะได้รับการแก้ไขก่อนที่จุรานจะสำเร็จการศึกษาและคุณจะสามารถกลับไปประเทศจีนกับเราได้ มาหลานรีบถาม ลูกเขยคนดีพูดจริงเหรอจูรานเรียนจบและเดินทางกลับจีนเพียงครึ่งเดือนเท่านั้น เย่เฉินฮัมเพลงและกล่าวว่าไม่ต้องกังวลฉันเย่เฉินจะทำตามที่ฉันพูดอย่างแน่นอน เมื่อได้ยินเสียงที่หนักแน่นของเย่เชนความกังวลของมาแลนก็ตึงเครียดเนื่องจากความกลัวในที่สุดก็คลายลงเล็กน้อย เธอร้องไห้และพูดว่าลูกเขยที่ดีแม่จะพึ่งพาคุณไปตลอดชีวิตคุณต้องไม่ผิดสัญญา เย่เฉินพูดเบาๆแม่ครับหลังจากเหตุการณ์นี้ผมหวังว่าคุณจะมีความทรงจำที่ยาวนานและอย่าไว้ใจคนอื่นโดยไม่ได้ตั้งใจและอย่าคิดแต่เรื่องเล็กๆน้อยๆในแต่ละวันและในที่สุดก็ประสบกับความสูญเสียครั้งใหญ่ อีกด้านหนึ่งของโทรศัพท์หมาหลานพยักหน้าและสำลักเหมือนกระเทียมไม่ต้องกังวลตราบใดที่คุณสามารถฟื้นอิสรภาพได้ในครั้งนี้คุณจะเอาเงินและทองมาวางต่อหน้าแม่และแม่จะไม่มีวันลุกขึ้นโลก เมื่อคิดถึงเรื่องนี้หมาหลานจำได้ว่าเขาถูกจับโดยตำรวจในข้อหาขโมยบัตรธนาคารของเย่เชนฉันได้เรียนรู้บทเรียนมาแล้วครั้งหนึ่งฉันจะยังถูกหลอกในครั้งนี้ได้อย่างไร บัตรของเย่เชนจะมีเงินหลายหมื่นล้านได้อย่างไรในทำนองเดียวกันคนที่เพิ่งพบจะให้รถคุณคันหนึ่งได้อย่างไรรถหลายล้านคันและเธอชวนคุณไปเที่ยวพักผ่อนที่วิลล่าของเธอ ทำไมคุณถึงไม่มีความทรงจำที่ยาวนานเกี่ยวกับความเป็นไปไม่ได้ที่เห็นได้ชัดเช่นนี้ล่ะ เย่เฉินได้ยินถึงความสำนึกผิดของหม่าหลานดังนั้นเขาจึงพูดเบาๆว่าแม่อย่าบอกอะไรพวกเขาก่อนฉันจะจัดการทนายภายใน1 ชั่วโมงและปล่อยให้ทนายความไปช่วยคุณแก้ปัญหานี้ โอเคโอเคหม่าหลานได้ยินเย่เฉินบอกว่าเขาจะสามารถหาทนายเข้ามาได้ภายใน1 ชั่วโมงและพูดอย่างรวดเร็วว่าต้องเป็นลูกเขยที่ดีของฉันในนิวยอร์กที่จักรพรรดิที่อยู่ห่างไกล เขาสามารถมีพลังที่แข็งแกร่งเช่นนี้ตำรวจหญิงข้างๆพูดขึ้นว่าหมดเวลาโทรแล้วขอโทรศัพท์หน่อยหม่าหลานไม่มีทางเลือกอื่นนอกจากต้องพยักหน้าและเมื่อเขากำลังจะส่งโทรศัพท์เขาไม่ลืมที่จะพูดเสียงดังว่าลูกเขยที่ดี จากนั้นตำรวจหญิงก็วางสายไปทางด้านนี้เสี่ยวฉู่หรานร้องไห้และถามเย่เฉินว่าสามีท่านจะทำอย่างไรต่อไป เย่เฉินพูดเบาๆ ฉันจะพาคุณกลับไปที่ Providence ก่อน พรุ่งนี้วันจันทร์และคุณยังเรียนอยู่ดังนั้นคุณสามารถไปเรียนที่โรงเรียน 2-3 วันนี้ ฉันจะมานิวยอร์กเพื่อทำธุรกิจของแม่ แก้ปัญหา เซียวจูรันสำลักและพูดว่าสถานการณ์เป็นอย่างไรฉันไม่มีอารมณ์เรียนหันหลังกลับไปนิวยอร์กเย่เฉินพูดด้วยสีหน้าจริงจังคุณช่วยแม่ไม่ได้ในเรื่องนี้และถ้าคุณตามฉันมาที่นิวยอร์กมันจะไม่ส่งผลดีใดๆนอกจากก่อให้เกิดปัญหาหลังจากหยุดไปชั่วครู่เย่เฉินก็พูดอีกครั้งว่าคุณควรกลับไปที่พรอวิเดนและมุ่งเน้นไปที่การเรียนหลักสูตรของคุณและฉันจะกลับไปนิวยอร์กด้วยตัวเองฉันสามารถจะแก้ปัญหานี้ได้ไม่เช่นนั้นหากคุณไปด้วยฉันก็ไม่สามารถจัดการกับมันได้เพราะหากฉันไม่ทำงานหนักในเรื่องนี้แม่อาจจะติดคุกในสหรัฐอเมริกาไปตลอดชีวิต